เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าน้องเล่นมั้งไง น้องเล่นเกมมั้ง
ไม่ตั้งนานแล้วนะ
<laughs> อืม
อายุน้อง อ๋อ
ยังไม่สิบแปด ยังไม่สิบแปดแต่สี่ขวบนะฮะ
จะเล่น Overwatch ไม่ได้ โอ้โฮ มึงใช้คำว่ายังไม่ สิบแปด ได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยยังไม่สิบขวบยังโอเคกว่าเลย
<laughs>
ก็ถูกของเขานะ
เออ
เล่นไหนก็ได้
แต่มันดูแบบ
ใครเป็นไง ขอโทษคุณคามเลิฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เออ <chuckles> ครับ แล้ววันนี้ไม่ค่อย ไอ้นี่เลย
ตั้งใจอะตั้งใจ
ตั้งใจเล่น
ตั้งใจ
เงียบแปลกๆเงียบแปลกๆ
เออ
ตั้งใจหาคลิปรอไว้แล้วไงวันนี้
<laughs>
<laughs>
ใครแม่งไม่เลือกตัววะไอ้สัตว์
<laughs> ใคร มีคนไม่เลือกเหรอ
กูเนี่ยแหละ
อ๋อ
พิมพ์เยอะจนสติแตกเขาบอก <laughs> ถ้าพิมพ์ไม่เยอะก็เอาพาว เอาเอ๋ เอาอะไรมาปั้นมุก
อืม
เอาแล้วโอไมโรสอีกแล้ว
คุณแอนไงคุณแอน
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้วย
ไม่ใช่
ลิง
ใครตาย
ด้วยลิงลิงลิงไล่ผม
ไอ้เหี้ยนี่ มึงเปิดโปรเหรอ?
เปล่า มันเป็นฝีมือที่แท้ทรูของกูที่แอบแฝงอยู่เนาะ
อ่าเรียบร้อย
เออ ถ้ามันไม่ติดไอ้เหี้ยระบบเลือก ไอ้เหี้ยมึงเก่งไปแล้ว กูบอกเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ยระบบเลือกไอ้สัส
อ้าว
เมอร์ซี่โอ้โหเอาจังจัง
ได้ได้ได้
จังไม่รู้จังไม่รู้ถูกทุบ
นี่วินสตันขึ้นไปไหน เอาวินสตันหนีตายนี่หว่า
ไอ้เหี้ยโหดไปเปล่าวะ
เล่นไอ้นี่มันไง
คน
ไอ้เหี้ยจริงๆแม่งควรจะรวมทีมหกแล้วโหดกันมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วนะเว้ยกูพูดตรง
รับไปที่อีสปอร์ตเนี่ย
<laughs>
สี่ปีที่แล้วคุณคามเลิฟยังไม่เกิด
อ๋อ
แสดงว่าถ้าสี่ปีที่แล้วยังไม่เกิดมึง มึงอายุน้อยกว่าน้องสาวอีกนะเว้ยน้องสาวสี่ขวบ
ไอเมอร์ซี่นี่ก็ขยันชูขยันชู
วิหลับกูหลับใครก็ได้ help me help me help me bro
เขาเรียกฆ่ายันบ้าน
ระวังด้วยรถแม่งไหลไหลยาวด้วยระวัง
รถ
<laughs> อยากจะอันติให้น้องๆดูอ่ะ แต่แบบ
ไหนโชว์ดิ
เกรงใจอะครับผม อืม
โอ้ ควายเอ้ย
ทำไมมึงไม่ล่อฮีสลีปมันก่อนวะคุณผู้ชม
มันเอาน้องเอาไม่ใช่นึกว่าน้องเนี่ย
มึงเคยเจอรวมหน้าบ้านมั้ยล่ะ
เฮ้ยนาย มันเรียกแล้วมันเรียกแล้ว
<laughs> เฮโบว่ะ
มันเรียกแล้วมันเรียกแล้ว
เฮโบเลยว่ะ เฮโบเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยสงสารเหี้ยสงสา
เขาเอาบาสเตียนมายิงเราหน้าบ้านแล้ว
เออเป็นกูก็ทำงั้นมาได้ปะวะโอ้โหมันก็ยังไม่พอว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเทพโบรเลยนะเว้ย
โห มันอดใจไม่ไหวไง เป็นมึงมึงไม่ให้โบรวะ
มึงรู้ป่าวว่าไปเที่ยวย่านไหนสนุกที่สุด
ย่านอะไร
ย่านไหนฮะ
ย่านหน้าบัสนี่แหละไอ้เหี้ย
เอ้า โอ้โหล่วงหน้าบ้าน
อุ๊ยชิบหาย
เรียบร้อย
นั่นไงมึงล่อมันด้วยไฟเอวิวพอกูเห็นไฟวิวกูก็อยากจะเข้าไปดูไง โหทีมคิว
Just stay home just stay home
นี่อะไรย่านหน้าบัสไอ้สัส ประมาท
ปรามาท
ไอ้เหี้ยปรามาส
ไอ้เหี้ยชื่อมันคล้ายๆมินิมาร์ทไงไม่รู้อ่ะ
ชื่อเหมือนวอลมาร์ทเลยเหี้ย
สัตว์ชอบอ่ะ ลิงหลังลิงหลัง
โอ้เรียบร้อยปรามาส
ไม่มีใครตายหรอกจากเหตุการณ์นี้
มีกูจะตายกูจะตาย
อ๋อผมตายแล้วพี่
ประหยัด
ประยุทธ์ประยุทธ์เฮ้ยประหยัด
<laughs>
อ่านผิดอ่านผิดโทษโทษโทษ
โอเค
หลับอีกแก
โดดมาเอาโดดมาเอาอย่างเดียว
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
นี่คือความเครียดแค้น บอกเลยนี่คือความแค้นล้วนๆอย่าให้มันเอาโลกดิจิตอลไป
ขออนุญาตนะ เวรแล้วไงมันเอาจริงแล้วน่ะ
มันอ่อนให้ไงตอนแรก เรียบร้อยจบ จบ จบ จบ
เกมยากแล้วทีนี้
ตั้งชื่อคลิปว่าย่านหน้าบัส
เรียวประมาท
<laughs> ชื่อมันเหมือนร้านสะดวกซื้อไอ้สัส
ชอบคำนี้ด้วย
วันนี้ I want to go up ปรามาส เออบึ้มไปดิ
ริปเปอร์ตายไหมริปเปอร์ริปเปอร์
เออเมโลดี้ไปก่อน
ใครยกของใครคือ
เราเราของเรา
เฮ้ยได้เวลา Empire Strikes Back แล้ว
ถูกต้องจัดไป
เอาวอลภาคห้า
ถูกต้อง
ริปเปอร์กูยังไงริปเปอร์กูยังไง
แปลว่า ราดหน้า
โดนประมาท
คุกคามคนดำนั่นเองนะครับผม
ลาดท่าทรายไง
ไอแบ็ค
ราดหน้าคุกคามคนดำไง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เปลี่ยนผิวนี่
ราดหน้าคุกคามคนดำ
คนดำก็ Empire Strikes Back ไง
เออ
อืมราดหน้าเอ็มพายเหรอวะ
ไม่ใช่ลาดหน้าเอ็มไพ
สัตว์ ไอ้เหี้ยอย่างเก่าเลยแบรนด์เนี่ยแบรนด์นี้ไม่อย่างเก่า
ไอ้เหี้ยของแหลน่ะ
เก็ตช้าจังวะ
เลยสัตว์
Reaper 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 เรียบร้อย Reaper
รู้ว่าตายเพราะว่าหนีไม่ได้ แต่วามก็ไม่ได้เห็นทหารน่าสนใจเนี่ย อันติล้อมาแล้วล้อเปลี่ยนชีวิต
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เฮ้ยได้คนเดียวประหยัด
ใครว่าโดนลุมยำตีนตรงนั้นวะน่ะ
ไหลฮันพุ่งไหลฮันพุ่งระวังเจ็บ
ใครก็ได้ช่วยกูที
ประหยัดด้วย
เฮ้ยซาเลียข้างหลังมีใครเห็นปะเนี่ย
ใช่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ยมีคนจะลงว่ะมีคนจะลงว่ะ อ้าว
ไม่มีไม่มีติดแค่ไอ้นี่เฉย หยอกเย้าหยอกเย้าไม่รู้เหรอ
มีมีมีแล้วบอกนะมีแล้วบอกนะ
มีแล้วมีแล้วจะทำอะไรจะรวมเหรอ
ขอสักเวฟ
จำแบบนี้ไงเพื่อน
ได้เหรอวะเนี่ย
ได้ดิ
อย่างนี้ work เหรอวะ เฮ้ย bro อีกแล้ว
นี่ไงได้แล้วเนี่ยได้ทั้งหลายตัว
เดี๋ยวนะ
เออเฮ้ย bro
มาซี่มาซี่มาซี่ เอามาซี่ให้ได้
อยู่กับอาณามันอยู่กับอาณา
เฮ้ย bro <laughs> เป็นเหี้ย
พาพาอย่านิ่งพาพา ว่ากันอยู่
Fuck you
โอ้โห มีใครช่วยกูไหมเอ่ย
ไม่มีว่ะสัตว์เอ้ยฆ่าไม่ได้เอออาณาจะตายอยู่แล้ว
<laughs>
อย่ายิง
โอ้สวยจริงๆ อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกูล่อให้อืม
อืม เอาซับคู่ด้วย
อยู่อยู่ตรงไหนบอกไม่ถูกอ่ะอยู่ในป่า
ใครมันตายแล้ว
นี่จังเมื่อกี้
เดี๋ยวลิกก็บอก อย่าไปต่อปากต่อคำเหมือนเขาดิ
อย่าประมาทดิ
ต่อปากต่อคำติดไฟแดงเลยนะกูบอกตรง เออ
โอ้ นี่แหละประมาท
ฆ่าอีกฆ่าอีกฆ่าอีกเออ
เออเออนี่แหละประมาท
ก็อยู่ไหนวะก็อยู่ตรงนู้น
ไหนก็อยู่ไหน เออ
ไปลุย ลุย โอ้โหเต็มอิ่มเลยวะตอนนี้เต็มอิ่มเลยวะ
ตั้งชื่อคลิปว่า ญาติหน้าบัส
ประมาท
คิวิมอฟักกะยู
<laughs>
วิสกี้ไหมเขาถาม
ไม่อ่าน มีขี้พ่อไงสัส
<laughs>
นี่ไงเหี้ยมันได้ Play of the Game เลย
อ่ะดูดูหน่อยดูหน่อย
เหี้ยกู
เนี่ยมึงหิวกันไง
มีขี้พ่อไงสัส
<laughs>